มาแล้วมาแล้ว เยส ไซส์นี้4 โลได้ปะ
ไม่ถึงหรอก2 โล แล้วครีมมา
เฮ้ย
ใส่ท่านใส่ท่าน
ไททันเทพของเรา3 กว่า วันนั้นที่เราไปมันสอง อุ้ย เก๊กรอด้วยเก๊กรอด้วย เฮ้ยดูก่อนดิ
โอ้ยเท่าไหร่ ถ่ายรูปอ่ะ
อืมมามะ
เอาเนี่ย
พอละ